ตัดหญ้ายังไงไม่ให้เพื่อนบ้านบ่น เช้าวันหยุดแบบนี้คงไม่มีใครอยากหงุดหงิดเพราะต้องสะดุ้งตื่นจากเสียงเครื่องตัดหญ้าที่ดังมาจากบ้านข้างๆใช่ไหมครับเพื่อนบ้านคุณก็คิดแบบนั้นเช่นกัน
วันหยุดคนเขาจะนอนพักผ่อนมาตัดหญ้าอะไรแต่เช้าบัก
ดังนั้นถ้าเราอยู่ในชุมชนที่มีบ้านใกล้เรือนเคียงเยอะหรือในหมู่บ้านจัดสรรถ้าจะตัดหญ้าจะทำสวนก็ต้องระวังเรื่องเสียงรบกวนที่จะกระทบไปยังเพื่อนบ้านของเราด้วยนะแน่นอนว่าสิ่งแรกที่คุณนึกถึงคงจะเป็นเครื่องมือสวนที่ใช้ไฟฟ้าใช่ไหมล่ะเพราะเสียงเบากว่าแบบที่ใช้เครื่องยนต์แน่นอนถ้าคุณมีปลั๊กไฟอยู่รอบบ้านก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าอยากสะดวกกว่านี้ไม่อยากต้องลากสายไฟไปมาก็ต้องเครื่องมือสวนไร้สายที่ใช้แบตเตอรี่สิครับไม่ว่าจะเคลื่อนย้ายไปใช้งานตรงมุมไหนของบ้านก็สะดวกกว่าแน่นอนไม่ได้มีแค่อุปกรณ์ตัดหญ้านะครับยังมีแบบอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็มหญ้าเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้เลื่อยโซ่ไร้สายมีให้เลือกหลายไซส์เลยครับตัวใหญ่บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วตัวกลางบาร์ แปด นิ้วและตัวเล็กบาร์ หก นิ้วตัวนี้มีก้านต่อยาวด้วยนะตัดกิ่งสูงๆได้เลยกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ก็มีนะครับเรียกได้ว่าเครื่องมือสวนไร้สายของ ROWEL เนี่ยครบวงจรเลยทีเดียวและทุกเครื่องก็ต่างมีเสียงรบกวนจากการทำงานที่ต่ำมากไม่รบกวนเพื่อนบ้านข้างเคียงเท่านี้คุณก็สามารถตัดหญ้าทำสวนได้อย่างสบายใจไม่โดนเพื่อนบ้านบ่นแล้วล่ะครับแต่ถ้าใครไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องการใช้เสียงหรือต้องการตัดหญ้าทำสวนในพื้นที่ใหญ่ๆทำงานแบบต่อเนื่อง ROWEL ก็มีเครื่องมือสวนแบบใช้เครื่องยนต์ให้เลือกซื้อมากมายหลายแบบเช่นกันนะครับ